สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ เรามาฟังพล นิกร กิมหงวนตอนเขมรกำแหงกันต่อค่ะ เขมรกำแหงตอนหน่วยใต้ดินตอนที่ห้า ไปฟังกันเลยนะคะ ในที่สุดเครื่องบินลำเลียงเครื่องนั้นก็แล่นปราดไปตามทางวิ่งของมัน ทั้งๆที่มีเครื่องยนต์อยู่ข้างเดียวที่ใช้การได้ อย่างไรก็ตามเรืออากาศเอกจุนแจ่มแจ้งก็สามารถนำมันขึ้นสู่อากาศได้ และบินลัดตัดตรงไปอย่างพนมเปญทันที ระหว่างทางเสียงเครื่องยนต์สะดุดบ่อยๆ บางทีก็ดับเงียบไปเกือบนาทีจึงทำงานตามเดิม สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึก เจ้าแห้วและสิบโทโกย ต่างรู้สึกสะบัดร้อนสะบัดหนาวหายใจไม่ทั่วท้อง แต่จ่าอากาศเอกแก้วช่างเครื่องคอยพูดปลอบใจและให้กำลังใจอยู่เสมอ ไม่มีอะไรครับ คุณจุนเป็นเสืออากาศที่ไว้ใจได้ เครื่องยนต์เดินไม่สะดวกก็เพราะคุณจุนแกเร่งเครื่องมากไป เนื่องจากมีเครื่องยนต์อยู่เครื่องเดียวเท่านั้น ถ้าไม่เร่งเครื่องเต็มที่ เครื่องบินก็บินอยู่ในอากาศไม่ได้ ใจเย็นเถอะครับ อีกสักครู่ก็จะตัดเข้าเขตเขมรแล้ว เวลาผ่านพ้นไปด้วยความกระสับกระส่ายเร่าร้อนใจ คณะพรรคสี่สหายต่างวิตกเป็นทุกข์ กลัวว่าถ้าเครื่องบินตก ทุกคนก็จะกลายเป็นหมูย่างอยู่ในห้องโดยสารนี้ แต่ขวัญและกำลังใจค่อยดีขึ้น เมื่อนักบินเปิดประตูห้องเดินเข้ามาในห้องพลร่มอย่างยิ้มแย้ม อดทนหน่อยนะครับ อีกครึ่งชั่วโมงเท่านั้น เครื่องบินของเราจะเข้าเขตเขมรแล้วและบินตามเส้นทางของเครื่องบินเม เพื่อไม่ให้เขมรระแวงสงสัย ไปถึงแน่นะ กิมหงวนถามเสียงหนักๆ นักบินหัวเราะอย่างใจเย็น ถึงสิครับ เครื่องยนต์เดินเรียบร้อยเป็นปกติดีแล้ว ขณะนี้ผู้ช่วยของผมกำลังหลับอย่างสบาย ผมปล่อยคันบังคับให้มันบินไปเรื่อยๆ นิกรในตาเหลือก กลับไปเถอะคุณถ้าคุณจะแสดงการบินปล่อยมือหรือบินผาดแผง ก็ขอให้พวกเราโดดร่มลงไปเสียก่อน ขอให้พวกเราตายเพื่อประเทศชาติเถอะ อย่าให้เรือบินตกตายเลย เรืออากาศเอกจุนลุกขึ้นยืน ชมดาวไปพลางๆนะครับ อีกครึ่งชั่วโมงถึงพนมเปญแน่นอน ผมคอยตรวจสอบแผนที่และวัดระยะทางไว้ตลอดเวลา ผมออกมานี่ก็เพื่อจะเรียนให้ทราบว่าเราได้รับวิทยุทางโคราชแจ้งมาว่า ขณะนี้หน่วยจารกรรมของเราที่ชานเมืองพนมเปญกำลังเตรียมตัวคอยต้อนรับแล้ว แต่ว่าผมจำเป็นจะต้องเรียนให้ทราบเสียก่อนว่า พวกผู้การกับอาจารย์จะต้องกระโดดร่มในระยะสูง เจ็ดพัน ฟีต โอ้ย ทุกคนร้องขึ้นเป็นเสียงเดียวกัน แล้วนายพลดิเรกก็กล่าวขึ้นอย่างเป็นงานเป็นการ สักสองพันฟุตไม่ได้หรือ โดดสูงมากลมมันจะพัดออกไปนอกจุดหมายนะคุณ ดีไม่ดีไปตกในค่ายทหารเขมรพวกเราก็ถูกตัดคอเท่านั้น นักบินยิ้มเล็กน้อย เครื่องบินใช้การได้เพียงเครื่องยนต์เดียว ถ้าบินต่ำอาจจะเป็นอันตรายครับ แล้วเขมรอาจจะสงสัยได้ อย่างน้อยต้องบินสูง เจ็ดพัน ฟุตครับ อาจารย์กับพรรคพวกใช้วิธีโดดแบบดิ่งนรกสิครับ กระโดดลงไปจวนจะถึงพื้นดิน ค่อยกระตุกร่ม ด็อกเตอร์ดิเรกขมวดคิ้วเข้าหากัน ก็ถ้าเผื่อกระตุกสลักร่มไม่ทันล่ะ ก็มองนะสิครับ ไม่ไหว เจ้าคุณครางเสียงละห้อย โดดในระยะ เจ็ดพัน ฟุตมันสูงเกินไป ผมคิดว่าคุณพูดล้อพวกเรามากกว่า เรืออากาศเอกจุนหัวเราะกาก ใช่ครับ ผมพูดเล่นสนุกสนุกนะครับ ผมจะพยายามนำเครื่องบินลงต่ำที่สุดเมื่อไปถึงจุดกระโดด อ่า ระยะสูงสักสิบฟุตดีไหมครับ แล้วกัน กิมหงวนเอตโร สิบฟุตน่ะ ร่มไม่ทันกลางหรอก พอโดดพ้นประตูก็ถึงพื้นดินแล้ว สักหกร้อยฟุตก็แล้วกันนะครับ ครับ เป็นระยะที่กำลังสวย แต่ถ้าพลาดก็ซวย ผมไปละครับ ขอให้ทุกคนสวัสดีและปลอดภัยนะครับ พูดจบเสืออากาศจุนก็พาตัวเดินกลับไปยังห้องนักบิน ความเงียบเกิดขึ้นชั่วขณะ พลตรีศาสตราจารย์ดิเรกผุดลุกขึ้นยืนมองดูตัวเองซึ่งอยู่ในเครื่องแบบพลร่ม ติดร่มชูชีพประจำตัวเรียบร้อย แล้วก็มองดูคณะพรรคของเขากับเจ้าคุณปัจจนึก เจ้าแฮวและสิบโทโกย ซึ่งทุกคนอยู่ในเครื่องแบบพลร่มเช่นเดียวกัน มีอาวุธประจำตัวคือปืนกลมือคนละกระบอก และมีดหรือดาบปลายปืนขนาดสั้นอีกคนละเล่ม ทุกคนนั่งอยู่เรียงรายบนม้ายาวด้านซ้ายลำตัวของเครื่องบิน จ่าอากาศเอกแก้วช่างเครื่องชั้นดีนั่งอยู่บนม้าตรงกันข้าม เมื่อนายแพทย์หนุ่มแลเห็นพลมีใบหน้าเคร่งขรึมและหม่นหมองผิดปกติ เขาก็กล่าวถามทันที เฮ้ยูไม่สบายหรือมีเรื่องกลุ้มใจอะไร ไอรู้สึกว่าสีหน้าของยูเคร่งเครียดอย่างไรชอบกล พลเอกพลถอนหายใจเบาๆ เขาลุกขึ้นเดินเข้ามาหานายแพทย์หนุ่ม กันนึกถึงเรื่องเขาพระวิหารตลอดเวลา อดคิดไม่ได้ว่าเราเป็นประเทศเล็ก เราจำเป็นจะต้องปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลโลก คือคืนเขาพระวิหารให้เขมร นิกรกิมหงวนเจ้าคุณปัจจนึกต่างลุกขึ้นเดินเข้ามารวมกลุ่ม เสี่ยหงวนกล่าวกับด็อกเตอร์ดิเรกทันที แกลองบอกกันหน่อยสิหมอ เรื่องเขาพระวิหารมันจะเป็นอย่างไรต่อไป นายพลดิเรกยิ้มแค่นๆ เขมรอาจจะทำได้สองทาง คือใช้กำลังเข้าบุกเพื่อยึดเขาพระวิหาร โดยถือว่าศาลโลกตัดสินให้มันได้ครอบครองแล้ว ถ้าหากว่ามันไม่กล้าทำอย่างนี้ มันก็ต้องฟ้องต่อมนตรีความมั่นคงของสหประชาชาติ ซึ่งหลังจากนั้นเราผู้เป็นจำเลย ก็จะถูกบังคับให้คืนเขาพระวิหารตามคำพิพากษาของศาลโลก นิกรขบกรามกรอด ถ้าเราไม่ยอมทำตามจะมีอะไรเกิดขึ้น นายแพทย์หนุ่มถอนหายใจอีกครั้งหนึ่ง เราจะถูกสหประชาชาติคว่ำบาตรเรา เป็นต้นว่าไล่เราออกจากสมาชิกยูโน ไม่ยอมติดต่อซื้อขายกับประเทศเรา และอาจจะถึงขั้นถอนทูตและส่งกำลังทหารของยูโน มายึดครองเขาพระวิหารเพื่อมอบให้เขมรก็ได้ กิมหงวนพูดขึ้นอย่างเดือดดาล ถ้าอย่างนั้นก็รบกับมันทั้งโลก ล้างชาติไทยเราเลย เมื่อเราจะถูกบีบบังคับเช่นนี้ พวกเราคนไทยตายกันทั้งชาติดีกว่า หากเราเสียเขาพระวิหารให้เขมร เราจะต้องอับอายขายหน้าเขาสักเพียงใด คนไทยไม่ต้องเดินเอาปี๊บคลุมหัวหรือวะ มันเป็นการสูญเสียศักดิ์ศรีและเจ็บช้ำน้ำใจยิ่งกว่าเหตุการณ์เมื่อรศ.หนึ่งร้อยสิบสองเป็นไหนๆ ด็อกเตอร์ดิเรกยกมือขวาตบบ่าเสี่ยหงวน มองดูกิมหงวนด้วยความพอใจ แกพูดอย่างมุทะลุดุดัน แต่ความจริงก็น่าจะเป็นอย่างนี้ นิกรเห็นพ้องด้วยแล้วกล่าวขึ้นอย่างเป็นงานเป็นการ เป็นความจริงหมอ เกียรติและศักดิ์ศรีของชาติไทยและคนไทยจะต้องย่อยยับ ถ้าเราคืนเขาพระวิหาร ทั้งนี้และทั้งนั้นขอให้พี่น้องชาวไทยทุกคนคิดดูให้ดีเถอะว่า ทำไมเราแพ้คดีทั้งๆที่เขาพระวิหารอยู่ในราชอาณาจักรของเรา ถ้าคิดให้ซึ้งก็จะรู้เอง มนุษย์เรามันตีหน้าได้หลายหน้า เราเป็นประเทศเล็กๆ เรามีแต่ความเจ็บช้ำน้ำใจ ความเงียบเกิดขึ้นชั่วขณะ เจ้าคุณปัจจนึกจึงกล่าวว่า อย่างไรก็ตาม รัฐบาลที่รักของเราก็คงจะหาทางออกที่ดีที่สุดในเรื่องนี้ เพราะไทยเราก็มีนักการเมืองที่เฉลียวฉลาดอยู่หลายท่าน สมมุติว่าเราจำเป็นจะต้องคืนเขาพระวิหารอย่างที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ เราก็ควรจะทำให้มิตรของเราได้รับความเดือดร้อนจากเราในนโยบายทางการเมืองเสียบ้าง เรื่องเขาพระวิหารยิ่งมองก็ยิ่งเห็นซึ้งว่าเราทำไมจึงแพ้ พลเอกพลกล่าวขึ้นด้วยเสียงหนักแน่น การคบเพื่อนถ้าเราซื่อสัตย์ต่อเขาแต่เขาไม่ซื่อสัตย์ต่อเราเราก็แย่ ถึงเวลาแล้วคนไทยทุกคนควรจะสำนึกตัวว่าไม่มีใครรักและหวังดีต่อเราเหมือนกับเราคนไทยด้วยกันคำพิพากษาของศาลโลกเหมือนกับหนามตำหัวใจกันตลอดเวลาทีแรกกันคิดว่าเพราะประธานศาลโลกเป็นคอมมิวนิสต์เราถึงแพ้แต่เมื่อคิดให้ลึกนึกให้ซึ้งคณะตุลาการที่เป็นฝ่ายโลกเสรีมีจำนวนมากกว่าฝ่ายคอมมิวนิสต์ แล้วทำไมเราถึงแพ้ทำไมศาลเชื่อแผนที่ปลอมของเขมรทำไมศาลไม่มาดูเขาพระวิหารอันเป็นกรณีพิพาท ทำไมศาลไม่พิจารณาข้อเท็จจริงเป็นต้นว่ารัฐบาลเราได้เก็บภาษีได้เกณฑ์ทหารหรือตำรวจและได้ทำการปกครองดูแลผู้คนที่อยู่ในเขตเขาพระวิหารมานานแล้ว ถ้าเขาพระวิหารเป็นของเขมรเราจะทำเช่นนี้ได้อย่างไร ด็อกเตอร์ดิเรกสั่นศีรษะช้าๆ ยูจะพูดชี้แจงแสดงเหตุผลอย่างไรก็ไม่มีประโยชน์มันสายเสียแล้วเพื่อนเพราะศาลโลกตัดสินแล้วโดยไม่มีการอุทธรณ์หรือฎีกาฝ่ายจำเลยจะยื่นคำร้องหรือคัดค้านอะไรอีกไม่ได้นอกจากปฏิบัติตามคำสั่งของศาลซึ่งถ้าเพิกเฉยไม่ยอมทำตามคำพิพากษา คณะมนตรีความมั่นคงของยูโนก็จะใช้อำนาจบังคับจำเลย เสี่ยงวนพูดโพร่งขึ้น ก็ถ้าจำเลยเป็นชาติมหาอำนาจละโว้ยใครจะเป็นคนบังคับ นายพลดิเรกยิ้มเล็กน้อยอะไรศาลโลกมีไว้เพื่อบังคับประเทศเล็กๆเท่านั้น ถ้าเป็นประเทศมหาอำนาจศาลโลกและยูโนก็หมดเสียง เสี่ยงวนแสดงท่าทีฮึดฮัดผิดปกติ พอโว้ยเลิกพูดเรื่องนี้กันทียิ่งพูดยิ่งเจ็บใจและแค้นใจอยากจะรากเลือดออกมาสักห้าหกปี๊บว่า เราอย่าวิพากษ์วิจารณ์กันเลยปล่อยให้เป็นเรื่องของรัฐบาลที่จะคิดแก้ไขและหาทางออกที่ทำให้มิตรของเรารากเรือเสียบ้าง นโยบายอ่อนน้อมของไทยเราควรจะเลิกเสียที รัฐบาลของเราควรจะแข็งกร้าวเสียบ้างให้โลกเห็นว่าไทยเราแข็งกร้าวเหมือนกันกันเชื่อมือรัฐบาลของเราว่าโดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นชายชาติทหาร ขณะนี้เรากำลังเล่นหมากรุกกับเขมรถ้าเราจะต้องเสียเบี้ยไปสักตัวเราจะต้องกินม้าหรือกินเรือมันให้ได้เพื่อให้มิตรประเทศของเราที่ปากว่าตาขยิบสนับสนุนเขมรให้ชนะคดีเขาพระวิหารสะดุ้งสะเทือนใจบ้าง อย่าให้มันหัวเราะประนามเราว่าเราโง่กว่ามัน บรรยากาศค่อยดีขึ้นบ้าง ต่อจากนั้นก็เปลี่ยนเรื่องสนทนากันถึงงานสำคัญที่จะต้องปฏิบัติในนครพนมเปญ ด็อกเตอร์ดิเลกล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบสมุดโน้ตเล่มหนึ่งออกมา เปิดดูข้อความสำคัญหลายอย่างที่จดไว้ แล้วเขาก็ซักซ้อมความเข้าใจกับคณะพรรคพวกของเขา เรียกเจ้าเฮลกับสิบโทโกยให้มารวมกลุ่มด้วย เตือนให้รู้ว่าการกระโดดร่มลงไปนั้น ถ้าฝ่ายเขมรจับได้จะต้องถูกยิงเป้า หรือถูกตัดคออย่างไม่ต้องสงสัย ทุกคนต้องสู้ตายถ้าเหตุการณ์คับขันเกิดขึ้น เจ้าแห้วสงสัยก็กล่าวถามเบาๆ รับประทานสู้ตายน่ะสู้ยังไงครับคุณหมอ นายพลดิเลกแยกเขี้ยว แกจะสู้ยังไงก็ได้ แต่ว่าอย่ายอมให้มันจับเป็นเชลย คือยอมตายที่เรียกว่าสู้ตาย เจ้าแห้วอมยิ้ม จริงครับรับประทานสู้ตายย่อมมีเกียรติกว่าวิ่งหนีตาย นายแพทย์หนุ่มขมวดคิ้วย่นมองดูหน้าเจ้าแห้วอย่างแปลกใจ วิ่งหนีตายเป็นยังไงวะ สิบเอกแห้วหัวเราะ รับประทานพอเริ่มยิงกันก็ตาแหกวิ่งหนีข้าศึกนะสิครับ แต่พอวิ่งไปได้ไม่กี่ก้าวก็ถูกข้าศึกยิงตาย อย่างนี้เรียกว่าวิ่งหนีตายครับ เสียงหัวเราะดังขึ้นอย่างครื้นเครง นับว่าเจ้าแห้วช่วยทำให้เจ้านายของเขาสดชื่นรื่นเริงขึ้น ฉันเพิ่งเคยได้ยินคำว่าวิ่งหนีตายเป็นครั้งแรก นายพลดิเลกพูดพลางหัวเราะพลาง แกตอบฉันสิเจ้าแห้ว รหัสลับที่เราใช้ตอบหน่วยใต้ดินของเราที่พนมเปญว่าอย่างไร เจ้าแห้วทำหน้าครึ่งยิ้มครึ่งแย้ ค่อยๆหันมาทางสิบโทโกย พลตรีดิเลกตวาดแวด ฉันถามแก แกตอบฉันโดยไม่ต้องไปถามคนอื่น เจ้าแห้วฝืนยิ้ม เฮ้ลืมไปแล้วครับ ด็อกเตอร์ดิเลกยกมือเท้าสะเอวและขบกรามกรอด ถ้าแกลืมก็มีหวังเน่า หน่วยจารกรรมที่มาคอยรับเรา เมื่อเห็นแกเข้าจะร้องตะโกนถามเป็นภาษาเขมร ถ้าแกไม่ตอบด้วยรหัสลับที่ตกลงกันไว้ แกจะถูกยิงทิ้งทันที ว้ารับประทานมีการยิงกันด้วยหรือครับ อะไร เพราะหน่วยจารกรรมจะต้องหวั่นเกรงตำรวจหรือทหารเขมร เห็นกันในที่มืดตอบรหัสลับไม่ถูกก็ต้องยิงกันเท่านั้น จำไว้ให้ดี ฉันจะบอกแกอีกครั้งหนึ่ง รหัสลับของเราที่จะตอบหน่วยใต้ดินก็คือว่า ไตรลง จำไว้นะ เจ้าแห้วหัวเราะ แหมคุณหมอ แกพูดคำว่าจำไว้ให้ดี จำไว้นะ อย่างกับคนพากย์หนังช่องเจ็ดแน่ แต่ผมเป็นแฟนเขาครับ พากย์ดุเดือดดีมากสำหรับหนังคาวบอย รับประทานผมจำได้แล้วครับ รหัสลับของเราคำว่าธงชาติ ด็อกเตอร์ดิเลกทำคอย่น มึงตาย เขาพูดเสียงกร้าว ถ้าแกตอบคำถามว่าธงชาติก็มองเท่ง ไตรลงโว้ย เจ้าแห้วเย็นวาบไปหมดทั้งตัว เฮ้ ไตรลง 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 จำได้แล้วครับ รับประทานไตรลงก็คือธงชาติของเรานั่นเอง รับประทานความจริงธงชาติของเราสีสวยและสง่านะครับ เขียนก็ง่าย แต่ธงเขมรเขียนยากมาก น้ำเงินอยู่ริมล่าง และบนตรงกลางสีแดง แล้วก็มีตราส้วมอีกสามเวทอยู่กลางสีแดง ชักขึ้นที่ไหนเหม็นที่นั่น รับประทานผมรู้ประวัติศาสตร์เขมรดีครับ พลขยับเท้าจะเตะเจ้าแห้ว แต่นายพลดิเลกห้ามไว้แล้วถามเจ้าแห้วด้วยอารมณ์ขัน ประวัติของเขมรเป็นยังไงวะ รับประทานเป็นชาติที่สกปรกและขี้เกียจครับ ตั้งแต่ครั้งโบราณมาแล้ว เคยคบกับยวนลาวและไทยอยู่ปะปนกันเหมือนญาติ แต่เขมรทำสกปรกไม่มีอนามัย ถ่ายอุจจาระตามใต้ถุนเรือน ตามริมรั้วบ้านบ้าง บางคนขี้เกียจเต็มทนก็ถ่ายตามโอ่งน้ำหรือบนที่นอน พวกยวนและลาวเลยเรียกพวกขอมว่าพวกขี้เหม็น แต่คนไทยเราเห็นเป็นเพื่อนกันก็สงสารไม่อยากจะเรียกอย่างนั้น เราเลยเรียกว่าเขมร เรื่องมันเป็นอย่างนี้แหละครับ เสี่ยงวนหัวเราะกาก แกเรียนประวัติศาสตร์เขมรตอนนี้มาจากใครวะไอ้แห้ว เจ้าแห้วยิ้มแป้น รับประทานนักประวัติศาสตร์ชั้นดีอย่างผมคิดเอาเองครับไม่ต้องเรียน แล้วเจ้าแห้วก็หันมาทางพลตรีดิเลก รับประทานคุณหมอครับ ผมยังข้องใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับกฎบัตรของสหประชาชาติ ด็อกเตอร์ดิเลกยกมือห้าม อย่าเพิ่งสนใจเลยว่ากันกำลังพยายามลืมความเจ็บช้ำน้ำใจเรื่องคดีเขาพระวิหาร หรือครับ รับประทานถ้าอย่างนั้นคุณหมอบอกผมหน่อยสิครับว่า เจ้าคอมมิวนิสต์ที่เป็นทหารให้เขมรน่ะ เป็นชาวรัสเซียหรือโปแลนด์ครับ นายแพทย์หนุ่มเคนหัวเราะ เป็นคนอเมริกันโว้ย อดีตรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศ และที่ปรึกษาของพณท่านเคนเนดี พลเอกพลมองดูเจ้าแห้วด้วยแววตาวาวโรจน์ผิดปกติ กูกำลังลืมเรื่องเขาพระวิหารเสือกมาพูดให้กูปวดร้าวอีก แล้วพลก็ตวาดลั่น ไป ไปให้พ้นหน้ากู เจ้าแห้วทำหน้าเหมือนกับจะร้องไห้ พูดเสียงสั่นเครือน่าสงสาร รับประทานไล่ให้ผมไปไหนล่ะครับ ไปไหนก็ไปสิ เปิดประตูเครื่องบินออกแล้วกระโดดร่มลงไป ไอ้ เจ้าแห้วคราง โดดลงไปกลางป่ารับประทานเสือมันก็คาบเอาไปรับประทานเสียเท่านั้น ทีนี้ผมไม่พูดไม่ถามซอกแซกอีกแล้วครับ ทันใดนั้นเองเสียงนักบินก็พูดกระจายเสียงดังไปทั่วห้องพลร่ม อีกสิบนาทีเครื่องบินของเราจะถึงชานเมืองพนมเปญ เตรียมพร้อมได้แล้วครับ ขอให้จ่าอากาศเอกแก้วทำหน้าที่ช่วยเหลืออาจารย์กับคณะของท่านอย่างดีที่สุด ก่อนอื่นตรวจดูให้แน่ว่า ทุกคนมีร่มชูชีพผูกติดอยู่กับตัว ถ้าปรากฏว่าผู้กระโดดลงไปจากเครื่องบินโดยไม่มีร่มชูชีพ เธอจะต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้